นิทานเด็กชายกับมีดวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเด็กชายอาศัยอยู่กับแม่ ทุกๆวันเด็กชายจะหมั่นตักน้ำและขยันช่วยงานบ้านอยู่เสมอ ด้วยความยากจน จึงแสวงหาโชค ดิ้นรนทำงานเป็นลูกจ้างคนเมือง การทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบาก ด้วยเรี่ยวแรงที่เหนื่อยล้า จึงพลัดตกสู่ปล่องเมืองลึก เด็กชายอาการบาดเจ็บสาหัส กระดูกแตกร้าว ด้วยความเจ็บปวดจึงอธิษฐานให้ความเจ็บนี้หายไป ฉับพลันแสงก็ได้ห่อหุ้ม และความเจ็บปวดก็ได้มลายหายไป ความมืดมิดเข้ามาปกคลุม แต่ก็มีแสงบางอย่างส่องสว่างอย่างเจิดจ้า ปรากฏเป็นมีดเล่มสีทองอร่ามปักอยู่บนพื้นดิน ด้วยความตกใจจึงรีบกลับบ้าน และเล่าเรื่องราวนี้ให้กับผู้เป็นแม่ ทั้งสองแม่ลูกจึงได้ทดลองอธิษฐาน ขอแก้วแหวนเงินทอง ทันใดนั้นครอบครัวของเด็กหนุ่มก็กลายเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเมือง กาลเวลาผ่านไปแม่เด็กหนุ่มได้แก่ชราลงตามอายุสังขาร เด็กหนุ่มได้เติบโตเป็นชายหนุ่ม และต้องการที่แต่งงาน แต่ผู้เป็นแม่ไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานและได้คัดค้าน และแล้วหญิงชราผู้เป็นแม่ก็จากโลกนี้ไป ชายหนุ่มได้ร้องไห้คร่ำครวญเสียใจ ต้องการชุบชีวิตผู้เป็นแม่หวนคืนกลับมา แต่แล้วอนิจจามีดที่เคยเป็นสีทองอร่าม บัดนี้ได้กลายเป็นสีดำทมิฬ แม้จะขอพรสักเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใดอีกเลย วันเวลาผ่านไป ชายหนุ่มได้แต่งงานอย่างมีความสุข เมื่อย้อนกลับไปในอดีต ชายหนุ่มมักถูกผู้เป็นแม่คัดค้านอยู่เสมอ กับการขอพรหญิงสาวที่งดงามที่สุดในโลก วันนี้เขาได้แต่งงานกับภรรยาที่งดงามที่สุดในเมือง อยู่ตรงหน้าเขาแล้ว หญิงสาวมีความสุขและโชคดีที่สุดในโลก ได้กระซิบข้างหูชายหนุ่มว่า แม่กลับมาแล้ว ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการอัพคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ